สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ The Villa Aura Clinic ค่ะ ยุคนี้นะคะ แม้แอปพลิเคชันต่างๆ จะทำให้เราดูสวยผิวเนียนใสก็จริง แต่ก็แค่ในโซเชียลหากมาเจอตัวจริงแล้วไม่ตรงปกก็ดูโป๊ะใช่ไหมล่ะคะสาวๆ โดยเฉพาะเรื่อง Skin Quality เนี่ยสำคัญมากเลยนะ ถ้าพื้นฐานผิวดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว วันนี้เราลงใต้มาถึงภูเก็ตก็เพื่อมาที่ The Villa Aura Clinic ค่ะ เพราะได้ยินมาว่าที่นี่นะคะเขาขึ้นชื่อเรื่องดูแลผิวให้ดูอ่อนเยาว์ยกกระชับโดยไม่ต้องพึ่งการผ่าตัด ไปดูกันค่ะว่าที่นี่เขามีเทคนิคอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Villa Aura Clinic นะคะ หมอต้นอ้อแพทย์หญิงนันทิยาทองตัน เป็นผู้ก่อตั้ง The Villa Aura Clinic ค่ะ
นิวได้ยินมาว่าที่นี่ชำนาญเรื่องการทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ยกกระชับ อยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าที่นี่มีความพิเศษเรื่องการดูแลผิวอย่างไรบ้าง
ค่ะทางทีมแพทย์ของเรานะคะก็มีความชำนาญด้านความงามโดยที่ไม่พึ่งการผ่าตัดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้สารเติมเต็มปรับรูปหน้านะคะการใช้เครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีในตอนนี้นะคะเทรนด์ของเรื่อง Skin Quality หรือว่างานคุณภาพผิวเนี่ยกำลังมาแรงเลยค่ะถ้าถามหมอเนี่ยว่า Skin Quality คืออะไรนะคะก็คือเรามีคุณภาพผิวที่ดีครบทุกมิตินะคะไม่ว่าจะในเรื่องของความแข็งแรงความกระชับยืดหยุ่นความชุ่มชื้นเรียบเนียนนะคะนุ่มฟูแล้วก็ดูกระจ่างใสอ่อนเยาว์ด้วยนะคะสำหรับคลินิกเรานะคะเราจะดูแลแบบองค์รวมไม่ได้ดูแลเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งเราก็อาจจะต้องช่วยกันวิเคราะห์ว่าปัญหาสาเหตุจริงๆมาจากตรงไหนหมอถึงจะแนะนำว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าเทคโนโลยีอะไรที่เหมาะสมครอบคลุมที่สุดสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะก็คือความปลอดภัยนะคะนอกจากได้ผลลัพธ์ที่สวยตรงใจแล้วค่ะต้องปลอดภัยแล้วก็ไม่มีปัญหาใดๆด้วยค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยทีมแพทย์แล้วก็ฝีมือความชำนาญประสบการณ์ของแพทย์มีความสำคัญมากๆค่ะ
แปลว่าคุณหมอทุกท่านที่มาทำงานที่นี่ค่ะ ต้องถูกคัดเลือกมาอย่างเข้มข้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทีมแพทย์ของเราเนี่ยนะคะก็จะต้องมีประสบการณ์ในการทำงานมาแล้วอย่างน้อย 3-5 ปีเนาะหมอเองก็จะเป็นผู้ที่สัมภาษณ์คัดเลือกแล้วก็จัดโปรแกรมการอบรมเพิ่มเติมให้กับทีมแพทย์ทุกท่านด้วยตัวเองค่ะนอกจากนี้ค่ะทัศนคติในการทำงานก็สำคัญมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางการดูแลผู้ใช้บริการนะคะแล้วก็แนวทางการรักษานะคะจะต้องสอดคล้องกันนะซึ่งคลินิกของเราจะอัปเดตเทรนด์ความงามเรื่อยๆค่ะเพราะเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเยอะมากๆเพราะฉะนั้นหมอทุกคนต้องรู้จักวิธีใช้เทคโนโลยีต่างๆได้อย่างถูกต้องและสามารถคัดเลือกเทคโนโลยีให้เหมาะกับผู้ใช้บริการด้วยค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณหมอค่ะเล่าถึงการคัดเลือกนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในคลินิกสักนิดค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะคือจะต้องมีคุณภาพสูงนะคะเรามีเกณฑ์วัดเหมือนกันเนาะคือเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมเหล่านั้นจะต้องผ่านการรับรองจากอย.
ไทย หรืออเมริกา ยุโรป หรือเกาหลีนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ คือจะต้องมีวิจัยที่เชื่อถือได้มารับรองผลลัพธ์และประสิทธิภาพความปลอดภัยด้วยนะคะ ที่สำคัญมากๆ คือการศึกษาจะต้องยาวนานมากเพียงพอจนเรามั่นใจว่าปลอดภัยที่จะนำมาใช้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย ก็คือจะต้องมีผู้แทนหรือผู้จัดจำหน่ายในประเทศไทยด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้เราจะมั่นใจได้ว่าสินค้าที่เรานำมาใช้เนี่ยเป็นสินค้าของแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็เขาก็จะสามารถที่จะดูแลในเรื่องของระบบการขนส่งที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์นั้นๆด้วยนะคะทำให้เรามีผลิตภัณฑ์ที่ยังคงมีประสิทธิภาพตั้งแต่ต้นทางผู้ผลิตมาจนถึงผู้บริโภคได้เลยค่ะ
คุณหมอคะอย่างแบบผู้หญิงเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะกังวลเรื่องปัญหาผิวหนังหย่อนคล้อยใช่ไหมคะมันมีสัญญาณอะไรไหมคะที่จะบ่งบอกถึงริ้วรอยที่มันเริ่มต้นขึ้นนะคะ
โดยส่วนตัวนะคะ สัญญาณเริ่มแรกของผิวที่น่ากังวลเลยก็คือเรื่องของ Skin Quality หรือว่างานผิวที่เรามองเห็นกันจากภายนอกเนี่ยนะคะ ปัจจุบันนี้หมอก็ยังคงพบเจอผู้ใช้บริการหลายๆคนเลยนะคะ มีความเชื่อผิดๆที่ว่ารอให้ริ้วรอยลึกแล้วนะคะ หรือว่ามีความหย่อนคล้อยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยค่อยมารักษา ซึ่งจริงๆแล้วหมอไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่า กว่าที่การหย่อนคล้อยหรือว่าสัญญาณตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็แสดงว่ามันมีการสะสมของความเสื่อมมาระยะหนึ่งแล้ว วิธีที่หมอจะให้ลองสังเกตผิวตัวเองง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเช่น รู้สึกว่าผิวมีการเปลี่ยนแปลง ผิวแห้งลงหรือคนที่ไม่เคยมีรูขุมขนเลยก็มีการปรากฏของรูขุมขนขึ้นนะคะ รูขุมขนกว้างมากขึ้น หรือบางคนรู้สึกว่าหน้าเราล้าๆ ตาลึกโบง่ายขึ้นนะคะ ระยะเริ่มแรกเนี่ยเรานอนพักผ่อนก็อาจจะฟื้นฟูได้บ้าง พอสักระยะหนึ่งเนี่ยค่ะนอนมากแค่ไหนก็อาจจะฟื้นฟูไม่ค่อยขึ้นแล้ว โดยส่วนใหญ่นะคะ แต่ก่อนผู้รับบริการนะคะ ก็จะมาด้วยปัญหาริ้วรอย ร่องลึกบริเวณต่างๆ ความหย่อนคล้อยของบริเวณร่องแก้มหรือว่ากระเปาะแก้มนะคะ ปัญหาฝ้า ปัญหาหลุมสิว สิวต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นปัญหาที่มีการสะสมมาระยะท้ายๆแล้ว แต่ว่าปัจจุบันก็จะมีเข้ามาในเรื่องที่จะต้องการงานผิว Skin Quality ที่ดีมากยิ่งขึ้น ปรับปรุงเรื่องของความแห้งรูขุมขนที่แน่นกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวดูฉ่ำวามากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่าสาวๆ แล้วก็ผู้ใช้บริการปัจจุบันมีการดูแลตัวเองตั้งแต่ยังเนิ่นๆค่ะ
คุณหมอพูดแล้วเห็นภาพเลยค่ะ มาถึงเรื่องการรักษาบ้าง คุณหมอมีวิธีการเลือกเทคโนโลยีที่ใช้ในการรักษาริ้วรอยและช่วยให้ Skin Quality ดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ถ้าอยากได้งานผิวนะคะ หมอจะแนะนำ Product ในกลุ่มที่เรียกว่า Biostimulator นะคะ Product Biostimulator เนี่ยนะคะก็จะทำหน้าที่ในการสร้างโครงสร้างองค์ประกอบต่างๆ ในผิวของเรานี่เองนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวเรามีความแข็งแรงยืดหยุ่น แล้วก็นุ่มฟูชุ่มชื้นขึ้นมานะคะ ซึ่ง product ในกลุ่มนี้ค่ะมีหลาย ๆ ตัวเลย จะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการใช้สารตัวนี้ร่วมกันกับการใช้สารเติมเต็มในการปรับรูปหน้า หรือว่าเครื่องมือหรือว่าเทคโนโลยีต่าง ๆ เนี่ยค่ะก็จะช่วยทำให้ได้งานผิว แล้วก็ผลลัพธ์ที่ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะพูดง่ายๆว่ามันจะเข้ามาช่วยทำให้ปิดช่องว่างอุดรูโหว่ที่เทคโนโลยีอื่นๆทำไม่ได้ทำให้ได้คุณภาพผิวที่ดี แล้วก็ผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นค่ะ
อยากให้คุณหมออธิบายให้เห็นภาพอีกสักนิดนึงค่ะว่าวิธีการนี้ค่ะมันดีกว่าการใช้สารเติมเต็มอย่างไรบ้างคะ
ค่ะการใช้สารเติมเต็มเนี่ยค่ะก็จะสามารถที่จะทำให้ผิวแล้วก็ใบหน้าของเราเนี่ยค่ะเต็มขึ้นแล้วก็สามารถยกโครงสร้างของใบหน้าได้หลาย ๆ ส่วนเลย แล้วก็ทำให้ใบหน้าเราดูอ่อนเยาว์ขึ้นพูดง่าย ๆ เลยก็จะเหมือนงานพื้นผิวหรือว่างานวอลเปเปอร์ที่จะมาช่วยฉาบ แล้วก็มาช่วยเสริมปกปิดทำให้ผิวเราดูอ่อนเยาว์ชุ่มชื้น แล้วก็เรียบเนียนขึ้นนั่นเองค่ะ
รวมถึงปัญหาใหญ่อย่างเรื่องรูขุมขนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ เพราะว่าเวลาสารพวกนี้ค่ะเขาเข้าไปกระตุ้นเนี่ยเขาจะสร้างทั้งคอลลาเจน อีลาสติน สารไกลโคซามิโนไกลแคนต่างๆนะคะ ซึ่งสารเหล่านี้จะช่วยทำให้ผิวเรานะคะดูชุ่มชื้น ฟูแน่น แล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเวลาสารพวกนี้หายไปนะคะก็จะทำให้ผิวเราเกิดปัญหาคือดูแห้งไม่สดใสนะคะ รูขุมขนกว้างนะคะ ซึ่งเราก็ควรที่จะแก้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่จะมีปัญหาเหล่านี้ตามมาค่ะ
เท่าที่ฟังมาโปรแกรมเจ๋งเลยค่ะคุณหมอ แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้โปรแกรมทำงานได้ดีก็คือฝีมือของแพทย์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะ อย่างที่หมอได้เล่าให้คุณนิวฟังไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าคลินิกของเราค่ะก็จะต้องมีการอัปเดตความรู้ให้กับแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็จะมีการ upskill การใช้เทคนิคนะคะ นอกจากนี้เลยที่สำคัญมากๆเลยก็คือคุณหมอทุกท่านนะคะก็คือในเรื่องของทัศนคติในการทำงาน แล้วก็แนวทางการดูแลคุณหมอก็จะน่ารัก แล้วก็มีความตั้งใจมีความใส่ใจที่จะดูแลผู้ใช้บริการทุกท่านนะคะ ตรงนี้คือเป็นเคล็ดลับของคลินิกเราเลย
วันนี้นะคะก็ได้ประโยชน์จากคุณหมอมากมายเลยค่ะ ใครที่อยากมี Skin Quality ที่ดีนะคะ แล้วก็อยากมีผิวหน้ากระชับดูอ่อนเยาว์ก็ลองมาปรึกษาคุณหมอได้ที่ The Villa Aura Clinic ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย